สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาอัปเดตข่าวจ้าวลู่ซือกันดีกว่าค่ะ วันที่ 3 ธันวาคมปี 2025 นะคะ ก็ตอนนี้ก็รอเนาะการปรากฏตัวของจ้าวลู่ซือในงาน Tencent นะคะ All Star Night ปี 2025 นะคะ โอ้โหค่ะ อยากจะรู้ว่าจะใส่ชุดอะไรไปอะไรยังไงนะคะสำหรับท่านผู้ที่เล่นเกมนะคะ ไว้ที่แพลตฟอร์มที่ WANsugar นะคะ V2 นะ V2 wansugar Love Chinese Novel and Series นะคะ สามารถที่จะเข้าไปเนาะ inbox มาได้เลยนะคะ บอกว่า ชื่อเราคือหมายเลขไหน หมายเลข1นะคะ ที่อยู่นี้ใส่มาเลยนะคะ บอกไว้ที่ inbox เลยค่ะ เดี๋ยว เราส่งวันไหนดีล่ะ งาน Star Night มันมีวันที่เท่าไหร่อ่ะ21 ใช่ไหมคะ ก็ถ้าเจอน้องจ้าวลู่ซือปุ๊บนะคะ จริงๆก็แจกอยู่แล้วเนาะไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆส่งที่อยู่มาไว้ก่อน ก็ถือได้ว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสละกันนะคะ แจกทุกท่านที่ร่วมเล่นเกมด้วยนะคะเอาละค่ะ ข่าวสำหรับในวันนี้ก็เป็นข่าวดีๆเนาะก็คือแบบจั่วหัวมาแบบว่าจ้าวลู่ซือ คือซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างแท้จริงนะคะ การที่เธอติดอันดับหนึ่งในทุกแพลตฟอร์ม ของวงการบันเทิงจีนนั้นก็ประเมินสถานะของเธอนั้นต่ำไม่ได้เลยจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นมานะคะโอ้โหพอจั่วหัวแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องวิ่งเข้าไปอ่านว่าจะเขียนว่าอย่างไรนะคะเขาก็บอกว่าต้องบอกว่าจ้าวลู่ซือนั้นนะคะ คือดาวเด่นโดยกำเนิดเลยค่ะ ก็เก่งในทุกสิ่งที่ทำนะคะ ละครเอ่ยเพลงเอ่ยทุกอย่างมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์หมดเลยนะคะ ก็มีทั้งความน่าหลงใหลแล้วก็อย่างเนื้อเพลงเองก็ยังคงติดชาร์ตอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เรียกได้ว่าให้ความเพลิดเพลินกับผู้ชม แล้วก็เป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยคำนิยามแบบเดิมๆอีกต่อไปนั่นก็คือจ้าวลู่ซือค่ะ สามารถจะเจริญเติบโตเป็นเพชรเม็ดงามนะคะท่ามกลางความมืดมิด แล้วก็ฝ่าฟันความยากลำบากนะคะ เป็นตำนานไปละตำนานที่อายุน้อยมากๆ ในวงการบันเทิงเลยนะคะ มีทั้งความอ่อนโยน ขณะเดียวกันก็มีความเฉียบคมแล้วก็เปล่งประกายค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเราต้องไม่ลืมเนาะสิ่งเหล่านี้กว่าที่จะปรากฏมานะคะ น้องเขาก็นั่นแหละอย่างที่บอกผ่านอะไรมามากมายจนมี เรื่องราวของต่อสู้กับภาวะความซึมเศร้าด้วยอะไรด้วยค่ะ แต่ว่าจ้าวลู่ซือก็ยังคงแบบแกร่งนะยืนหนึ่งนะคะ เป็นตัวแทนของพลังงานบวกนะคะสู้ๆค่ะ ก็ต้องชื่นชมนะพรสวรรค์แล้วก็ความสู้ของลู่ซือด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานที่ได้มาร่วมงานกับจ้าวลู่ซือตอนนี้ก็มีความหรูหราอลังการเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ <laughs> ก็อย่างโปรดิวเซอร์ของเพลงเนาะพวกเราก็รู้แหละว่าเขาเป็นเจ้าของรางวัลแกรมมี่ถึง 8 สมัยด้วยกัน แล้วก็ยังแบบ มีโอกาสเปิดโอกาสให้จ้าวลู่ซือในเรื่องของงานเพลงด้วยนะคะ อย่างคุณหมาป๊อเฉียนเองอะไรเงี้ยก็ยังพูดว่าอุ้ยน้องสาวเขาอย่างจ้าวลู่ซือก็สามารถที่จะมาร่วมแบบ ร้องเพลงกับเขาได้อะสิอย่างเงี้ยมันต้องมีโปรเจกต์เกิดขึ้นแน่ๆเลยสำหรับพี่สาวน้องสาวคู่นี้นะคะ เอ้ยพี่ชายน้องสาวคู่นี้นะคะเอ้ยเดี๋ยวออกนอกเรื่องนิดนึงคือคุณหมาโป๊เฉียนนะเขาไปร้องเพลงเนาะเหมือนกับจะเป็นคลับแห่งหนึ่งแล้วนี่ก็มีแบบโอ้ยายป้าที่ไหนไม่รู้นะคะ เดินขึ้นมาด้านหน้าแล้วก็มาดึงนะมาดึงคุณ หมาโป๊เฉียนคุณวิกเตอร์ของพวกเราเข้าไปจุ๊บแก้มหนึ่งทีแล้วก็เดินออกไปเลยนะคะแล้วก็ทำให้หมาโป๊เฉียนงงมากเฮ้ยใครว่าอะไรวะนุ้ยน่ากลัวเนาะไอ้พวกนี้ <laughs> คือเดินไปแบบเฉยๆแล้วเพื่อนๆได้เห็นวิดีโอนั้นหรือยังเอ่ยนะคะเพิ่งเกิดขึ้นประมาณเมื่อวันที่1หรือวันที่2ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะก็เดี๋ยวเพื่อนๆคงจะได้เห็นกลับมาที่ข่าวจ้าวลู่ซืออีกนะคะก็เรียกได้ว่าเธอนั้นผ่านอุปสรรคแล้วก็เอาชนะนะคะอุปสรรคของเธอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออดีตเอเจนซี่ของเธอนั่นแหละค่ะนะ <laughs> จุดๆๆนะคะจากนั้นเนี่ยเกมรักในเงาลวงค่ะก็ต้องขอบคุณทาง Tencent Video เนาะก็คงจะเอาใจช่วยจ้าวลู่ซือนะคะอย่างสุดๆเช่นเดียวกันก็หนึ่งในผู้บริหารของ Tencent นั้นก็เป็นคนที่แบบให้ความเอ็นดูจ้าวลู่ซือเป็นอย่างมากคนที่เคยมีข่าวลือว่าจ้าวลู่ซือเป็นลูกบุญธรรมนั่นแหละจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นลูกบุญธรรมอย่างแท้จริงนะคือเป็นคนที่แบบเขาบอกเห็นถึงความสามารถแล้วก็พรสวรรค์ของจ้าวลู่ซือนะคะเพราะฉะนั้นก็มักจะดึงโปรเจกต์ดีๆจากทาง Tencent มาให้จ้าวลู่ซือได้แสดงด้วยเช่นเดียวกันในอดีตที่ผ่านมาตอนที่จ้าวลู่ซือได้แบบยังอยู่กับบริษัทเดิมนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าอดีตต้นสังกัดนั้นจะขัดขวางทุกทางแม้กระทั่งเรื่องใหม่เกมรักในเงาลวงนะคะโอ้เวลาที่ on air ก็แหมเพื่อนๆ 10 โมงเช้านะคะทุกคนกำลังทำงานกันอยู่ 10 โมงเช้าวันธรรมดาแต่ก็สามารถจะทำลายสถิตินะคะดัชนีความนิยมนะคะ 27,000 โอ้โหค่ะเรียกได้ว่าภายในวันแรกเลยนะคะ แล้วก็บนโต้อินเองก็แบบทุกคนรอติดตามอยู่นะคะเปิดมาไม่กี่นาทีก็50 ล้านวิว50 ล้านคนเข้าไปดูเอ๊ะมันอาจจะเป็นวิวเนาะนับเป็นวิวแล้วกันนะคะอาจจะไม่ใช่คน <laughs> ทีนี้ค่ะจาก WeChat Index อะไรทั้งหลายนะคะแล้วก็เสี่ยวหงชูเองก็ความนิยมของตัวละครหญิง ชูเหยียนนะคะโดยจ้าวลู่ซือก็ขึ้นอันดับ 1 1 1 1 1 ตลอดเรียกได้ว่าจ้าวลู่ซือเปล่งประกายออร่าเจิดจรัสนะคะสุดๆก็นี่ผลงานช่วยชีวิตเอาไว้สุดๆเลยนะคะจ้าวลู่ซือนั้นอายุนะคะเพียง 27 ปีเนาะปีนี้นะคะก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งแล้วแล้วก็เรียกได้ว่าเธอนั้นก็ทำในสิ่งที่เธอปรารถนาด้วยความสามารถของตัวเธอเองนะคะแต่ว่าโอ้โหเกือบไปนะคะเกือบค่ะเกือบจริงๆก็ถือได้ว่าวงการบันเทิงภายในประเทศนั้นดูเหมือนจะประเมินสถานะของจ้าวลู่ซือเนาะเป็นเด็กคนหนึ่งว่าต่ำเกินไปในก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาอยู่กับออกค่าเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะด้วยวัยที่น้อยนิดของเธอก็ทำให้ไม่ได้รับการยกย่องให้เป็นดาราชั้นนำแม้กระทั่งการจัดนะคะ rank อ่ะจัด rank ในครั้งแรกอ่ะก็ตัวที่แม้กระทั่ง A ก็ยังไม่ติดเลยไม่มีชื่อของจ้าวลู่ซือเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นทางการหรือเปล่า <laughs> ว่าจ้าวลู่ซือได้ขึ้น S+ นะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอไม่รู้ว่าจะเป็นการเต้าข่าวขึ้นมาเองจากใครหรือเปล่าแต่ก็ได้ยินข่าวมาว่าจ้าวลู่ซือกับจางหลิงเหอขึ้นเป็น S+ นะคะก็ต้องรอดูเนาะว่าจะเป็นข่าว confirm จริงหรือเปล่านะคะก็เรียกได้ว่านะคะพลังบวกจ้าวลู่ซือก็เป็นตัวแทนของพลังบวกแล้วก็ทุกคนก็อยากจะให้จ้าวลู่ซือแข็งแรงอย่างรวดเร็วนะคะเพราะหลายคนก็ยังคงสังเกตเห็นว่าจ้าวลู่ซือจะมีความเหนื่อยล้าค่อนข้างง่ายด้วยแล้วก็บางทีรอยยิ้มไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะพักผ่อนยังไม่เพียงพอหรือเปล่านะคะรอยยิ้มบางที ยังมีความแบบดูล้าแล้วก็ดูเหนื่อยอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวก่อนเนาะฟิตหน่อยฟิตหน่อย จ้าวลู่ซือเองนะ ก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะคือควบคุมน้ำหนักด้วยออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยก็เลยตัวบางเฉียบนะคะ ทุกคนก็เป็นห่วงอีกนะคะ อยากจะให้อยู่ในสภาวะที่แข็งแรงอะแข็งแรงสุดๆเลยนะคะทั้งกายและใจเนาะเอาละค่ะ ก็เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ร่วมเล่นเกมเน้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ จาก V2 WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ ก็ inbox เนาะบอกหมายเลขแล้วก็ชื่อของตัวเองที่อยู่บนหน้าแฟนเพจเลยนะคะ แล้วก็บอกว่านี่นะที่อยู่นี่นะเอ็ดหวานส่งมาประเทศไทยนะจ๊ะหนูๆของอยู่ประเทศไทยนะคะ ท่านใดที่ มีภูมิลำเนาอยู่ต่างประเทศก็ให้ที่อยู่ที่สามารถจะส่งไปได้ในประเทศไทยนะจ๊ะแหม <laughs> เอาละค่ะ ก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าได้รับก่อนวันที่จะเป็นงานของ Tencent Video นะคะ All Star Night เนี่ยก็เวลาที่ดูน้องจ้าวลู่ซืออยู่ก็ถ่ายรูปของที่ระลึกพร้อมกับรูปน้องจ้าวลู่ซือนะคะ ที่ไปออกงานมาส่งมาที่แฟนเพจหน่อยเนาะเอาละค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเล่นเกมกันนะคะ ก็เป็นสังคมเล็กๆเนาะที่เราแบบก็ชอบซีรีส์จีนด้วยกัน แล้วก็ชอบแบบดารานักแสดงคนเดียวกันอะไรเงี้ยก็มาร่วมเล่นเกมกันโน่นนี่สนุกดีนะคะ ถือได้ว่าผ่อนคลายแล้วกันเพื่อนๆค่ะ entertainment อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะคะ แล้วก็เน้นอีกทีเนาะการคอมเมนต์การอะไรก็ถ้าท่านใดเป็นตัวแทนจากแฟนเพจนะคะของดาราที่ตัวเองเป็นเมนอยู่นะคะ แนะนำให้มาแล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆ เกี่ยวกับเมนของตัวเองพูดออกไปเลยให้โลกนี้รู้ แล้วอย่าปิดประโยคด้วยการไปแซะดาราท่านอื่นนะคะ เพราะว่าแค่ประโยคเดียวหรือคำเดียวก็โดนลบเช่นเดียวกัน ก็เพราะฉะนั้นข้อความที่พิมพ์มาเป็นร้อยๆข้อความที่สรรเสริญศิลปินของคนที่คุณชอบแล้วมาแซะคนอื่นเขาบรรทัดเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ออกเผยแพร่สู่ชาวโลกนะ ต้องแบบจะชมก็ชมไปเลยชมคนเดียว รักใครก็ชมคนนั้นนะคะ ห้ามด่าเอาง่ายๆ เพื่อรักษาบรรยากาศเนาะเพราะว่าเข้าใจได้ใครแบบเขาเรียกอะไรดี ข่าวจากจีนบางข่าวมันก็หนักอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะมาทับถมด้วยการที่คนไทยด่ากันเองด้วยเรื่องราวของศิลปินจีนเพื่อนๆเข้าใจไหมเราชาติเดียวกันแต่เรามาด่ากันเพราะว่าศิลปินคนละสัญชาติอ่ะเพื่อนๆเข้าใจจุดนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเราชอบใครเราก็สรรเสริญนะคะ คนนั้นไปให้สุดๆเลยนะคะ คนเดียว <laughs> อะไรก็ว่าไปเนาะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ